ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ 86 เจียงหลียอดเยี่ยมมาก เอาดาบมาให้ข้า หลังลู่เจี้ยกล่าวจบความโกรธปะทุขึ้นในใจของเจียงหลีนางคำรามในใจอยากจะคุ้มครองนายน้อยรูปงามเสียจริง แน่นอนเมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นเจียงหลีตบเขาไม่ได้ข้าเป็นถึงราชินีผู้สง่างามจะมาโดนผู้ชายหลอกใช้ง่ายๆได้เยี่ยงไร แค่ก็ข้าอายุยังน้อยอ่อนแอ นายน้อยองค์หญิงอันผิงเสด็จมาถึงแล้วขอรับคนติดตามมีอูเชียนจากสำนักอูหลิงเมืองซ่างตูหนานอูเฮิรนจากสถาบันไปหยวนในขณะที่เจียงหลีคิดหนีจากกับดักของลู่เจี้ยด้านนอกกลับมีเสียงคนนำข่าวมารายงานดังขึ้น เจียงหลีมองไปที่ด้านนอกประตูแล้วมองตาลู่เจี้ยอีกครั้งลอบด่าในใจช่างมาได้ถูกเวลาเสียจริงๆช่างเถอะ เจียงหลีถอนหายใจเดินหันกลับไปด้านหลังลู่เจี้ยยืนอยู่ข้างหลังที่เขานั่ง สองมือไพล่ไว้ข้างหลังใบหน้าเรียบตึงไร้อารมณ์ไม่เหมือนนางทาสเลยสักนิดแต่กลับดูเหมือนผู้อารักขาที่ตัวติดกับลู่เจี้ยเสียมากกว่า ตัวติดกัน พาแขกเข้ามาลู่เจี้ยพูด ไม่นานนักเสียงฝีเท้าดังมาจากทางนอกประตูเจียงหลีเงยหน้าขึ้นมองอยากเห็นว่าองค์หญิงอันผิงสรุปแล้วจะเป็นเยี่ยงไร สำหรับคนอื่นแล้วนางไม่สนใจ สักพักคนแถวหนึ่งปรากฏอยู่ต่อหน้าสายตาเจียงหลีคนแรกท่วงท่าสง่างามหน้าตาสดใสสวยงามเหมือนดอกชบาบานสะพรั่งระหว่างคิ้วเรียวงามที่คนธรรมดาไม่มีเพียงแต่บุคลิกค่อนข้างเย็นชาราวกับภูเขาน้ำแข็งนำพาซึ่งความสูงส่งมิอาจเอื้อม ด้านหลังของนางมีคนตามมาไม่กี่คน ถ้าแยกสี่คนนี้ก็คงจะเป็นข้ารับใช้ ส่วนอีกสองคนท่าทางไม่ธรรมดาโดยเฉพาะชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีน้ำเงินสง่างามยิ้มตาหยีทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกกระดี ส่วนอีกคนอายุมากแล้วคิ้วตาดูเฉียบคมให้ความรู้สึกคบค้าด้วยยาก ดูเหมือนว่ามองพวกเขาแค่ปราดเดียวเจียงหลีก็มองสถานะพวกเขาได้อย่างชัดเจน นางกวาดสายตามองหนานอูเฮิรนเบาๆอย่างไรเสียก็ต้องไปสถาบันไปหยวนอยู่แล้ว นางจำเป็นต้องรู้ว่าศิษย์เอกยอดวีรบุรุษทั้ง7ของสถาบันไปหยวนมีลักษณะเช่นไร สายตาเฉียบคมจริงๆเจียงหลีกระตุกมุมปากรู้สึกสาแก่ใจหนานอูเฮิรนผู้นี้มองนางปราดเดียวก็ทะลุปรุโปร่งแล้วดวงตาฉายแววแน่นอน หลังจากกวาดสายตามองหนานอูเฮิรนแล้วเจียงหลีจึงหันไปให้ความสนใจองค์หญิงอันผิง ไม่อาจยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้สวยมาก ความงามของผู้หญิงไม่เพียงงดงามแค่ภายนอกเท่านั้นยังต้องดูอุปนิสัยด้วยพอดีกับที่สองอย่างนี้องค์หญิงอันผิงต่างก็มีทั้งหมดแล้วตัวเองในตอนนี้ เจียงหลีแอบเม้มริมฝีปากในใจร่างกายผอมแห้งช่างไม่มีจุดน่าสนใจเสียจริงๆหน้าตาหรือเหอะสวยไม่ได้1 ใน 10ของนางในภพก่อนเลย แน่นอนล่ะ นางรู้ดีเพราะว่าอายุยังน้อยยังเติบโตไม่เต็มที่ ใบหน้าของร่างเจ้าของเดิมในอนาคตต้องเป็นสาวงามหายากคนหนึ่งแน่นอน เจียงหลีกำลังเฝ้าดูผู้คนที่เข้ามาอย่างเงียบๆและคนเหล่านี้หลังจากเข้ามาในห้องโถงแล้วก็รู้สึกได้ถึงแสงที่ส่องประกายตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นมู่หวานโหรหนานอูเฮินหรืออูเชียนพวกเขาล้วนถูกดึงดูดด้วยแสงนั้น คนที่นั่งเอื่อยเฉยบนต่างตามแต่ใจมีใบหน้างดงามสถานดินสถานฟ้าอมตนิรันดารสำนวนใดๆบนโลกเมื่ออยู่ต่อหน้าใบหน้านี้ต่างต้องสกสารอดูล เมื่อความงามถึงขีดสุดจะทำให้ผู้คนรู้สึกถึงระยะห่าง ระหว่างเซียนกับคนธรรมดา เขาเป็นเซียนก็ไม่ใช่เป็นปีศาจก็ไม่เชิงราวกับว่าเกิดมาเพื่อให้คนทั้งโลกหลงเสน่ห์หัวปักหัวปั๊มดูดซาบเอาความสุดยอดระหว่างฟ้าดินไปหมดแล้วงดงามที่สุดแห่งสวงสวรรค์และปฐพี ชั่วขณะหนึ่งมู่หวานโหรรู้สึกว่าการหายใจของนางหยุดนิ่งจิตวิญญาณของนางถูกดูดซาบเข้าไปในความงามนั้น ความงดงามของคนคนหนึ่งมันสามารถสร้างปฏิกิริยาต่อเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติซึ่งนางไม่เคยเชื่อมาก่อน อีกทั้งวันนี้ได้เจอลู่เจี้ยนางเข้าใจแล้วว่าเหตุใดลู่เจี้ยถึงเจ็บป่วยอ่อนแอเช่นนี้แต่กลับสามารถเลื่องชื่อด้วยความงามได้ มู่หวานโหรรู้ว่าตัวเองสวยแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าลู่เจี้ยแล้วนางกลับรู้สึกความงามของตัวเองมิสมควรเอ่ยเทียบ แล้วในขณะเดียวกันหนานอูเฮินที่ยืนตกตะลึงอยู่ข้างหลังนางก็กล่าวขึ้นว่ากันว่าราชวงศ์โฮจิ้นมีทัศนียภาพงดงามอยู่สองแห่งแห่งแรกคือเขาฝูถูที่สร้างตูอย่างที่สองคือความงามล่มเมืองของนายน้อยตระกูลลู่ เมื่อได้เห็นในวันนี้สมคำล่ำลือจริงๆขณะที่พูดเขาก็ยกมือคารวะลู่เจี้ยไปด้วยแล้วถอนหายใจได้เห็นใบหน้าตัวจริงของนายน้อยในวันนี้การเดินทางมาสู่หนานของอูเฮินนับเป็นที่พอใจแล้ว เพราะคำพูดของหนานอูเฮินมู่หวานโหรจึงได้สติขึ้นมาจากความงามของลู่เจี้ย หลังจากได้สติแล้วความตกตะลึงในแววตาจางหายไปกลับมาชัดเจนดังเดิมแล้วหันกลับไปมองอูเชียนที่อยู่ด้านหลังของนาง จากนั้นมองลู่เจี้ยด้วยสายตาว่างเปล่า ท่านอาจารย์หนานชมเกินไปแล้วลู่เจี้ยเปิดปากพูดเสียงเรียบนิ่งมิอาจแยกว่าดีใจหรือโกรธ เขายกมุมปากถามองค์หญิงเชิญทุกท่านมาหรือประโยคนี้ช่างโดนใจคนนัก อย่างไรเสียจุดประสงค์การมาที่นี่ของมู่หวานโหรอูเชียนและหนานอูเฮินไม่ใช่ไม่รู้ หนานอูเฮินจึงรีบอธิบายไม่ใช่ขอรับอูเฮินเพียงคอยอยู่ข้างนอกแล้วพบองค์หญิงโดยบังเอิญ ท่านอาจารย์หนานมาเองหรืออูเชียนเองก็เอ่ยออกมา ตั้งแต่ต้นจนจบมู่หวานโหรไม่ได้เปิดปากพูดเลยจนกระทั่งถึงเวลานั้นริมฝีปากสีแดงของนางก็เผยอขึ้นเอ่ยเบาๆลู่เจี้ยการมาของข้าเจ้าก็รู้แน่ชัดแล้วเจ้ากับข้าไม่ใช่เพื่อนร่วมเดินทางกันหากเป็นเช่นนี้บางสิ่งควรได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ในคำพูดของนางราวกับมันเป็นเรื่องที่แน่นอนและนางไม่ได้รู้สึกเขินอายหรือผิดปกติ แน่นอนว่าเจียงหลีได้ยินแล้วรู้สึกว่าระคายหูยิ่งนัก นางเคลื่อนสายตามองไปยังลู่เจี้ย ในตอนนี้เขายังคงยิ้มรอยยิ้มนั้นจืดจางราวกับหิมะขาวโพลนมองไม่ออกว่าดีหรือร้ายความเจ็บปวดใจแปลกอย่างไม่ทราบสาเหตุทำให้เจียงหลีรู้สึกโมโหขึ้นมา องค์หญิงท่านมาหาผิดคนหรือเปล่าเรื่องแต่งงานนี้ตั้งแต่ต้นจนจบตระกูลลู่ไม่เคยแถลงแม้แต่ตัวอักษรเดียวหากองค์หญิงอยากยกเลิกเรื่องนี้หลักก็ควรไปหาฮ่องเต้ถึงจะถูกลู่เจี้ยพูดเชื่องช้าแต่น้ำเสียงใสชัดเจน มู่หวานโหรขมวดคิ้วเรื่องนี้นางเพียงแค่คิดว่าอยากให้ลู่เจี้ยรับรู้แล้วถอยออกไปฝ่ายที่จะต้องทิ้งเรื่องงานแต่งงานก่อนต้องไปกระตุ้นเสด็จลุงของนาง ลู่เจี้ยเจ้าต้องรู้ว่าเจ้ากับข้าไม่เหมาะสมกันเจ้าไม่สามารถฝึกฝนได้ตั้งแต่กำเนิดแต่ทักษะการต่อสู้ของข้าโดยกำเนิดกลับดีมากพวกเราไม่ใช่คนบนโลกเดียวกันแน่นอนมู่หวานโหรคิดว่าเขาไม่ยอมสละกิ่งทองอย่างตัวเองไป ก่อนจะมาที่นี่เพราะเรื่องสัญญาแต่งงานนางรังเกียจลู่เจี้ยมาก หลังจากได้เจอตัวจริงนางก็เชื่อในรูปลักษณ์ของเขาและรู้สึกในใจว่าถ้าเรื่องนี้สามารถแก้ไขทั้งสองไม่ใช่ว่าไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ แต่ท่าทีของลู่เจี้ยกลับทำให้นางไม่ชอบขึ้นมา ลู่เจี้ยข้าเตือนเจ้าดีๆองค์หญิงท่านรีบร้อนเสด็จมาถอนมั่นเพราะกลัวว่าตระกูลลู่จะนำหน้าก้าวหนึ่งทิ้งท่านก่อนหรือจู่ๆเจียงหลีก็เปิดปากพูดขัดมู่หวานโหร ผู้คนกลางห้องโถงได้ยินคำพูดของนางถึงกับตกตะลึงมีเพียงลู่เจี้ยเท่านั้นที่ยิ้มจางๆเหมือนกำลังดูการแสดงละครอยู่ มู่หวานโหรขมวดคิ้วเผยแววตาเย็นชา เจียงหลีกลับไม่สนใจสิ่งนี้จากนั้นประชดประชันกลับไปนายน้อยตระกูลลู่สง่างามราวเซียนจากสวรรค์จะมาคู่ควรเหมาะสมกับผู้หญิงสวยแต่รูปจูบไม่หอมอย่างท่านได้เยี่ยงไร